สุ่มตี้วันนี้ผมจะพาไปร้านลับแถวย่านเกษตรนวมินทร์ที่มีแต่ความสนุกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนุ่มๆสาวๆสวยๆมารวมตัวกันเยอะมาก เป็นไงโอ้โห นี่แค่ไฮไลท์นะเนี่ย และเพื่อนๆจะได้รู้ว่า The Secret เนี่ย มันลับจริงหรือเปล่า กดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วไปดูกันเลย มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเรียกว่าสุ่มตี้ของเรา ตี้แรกของเราจะไปตี้ที่ไหนก็ว่าไปไหนก็ว่าไปไหน
ผมอยากไปพาวอ่ะ
ลองดูนะมา มาไปไหนโอ้โหเยอะมากมีทั้งพาวท่าช้าง
ใหญ่
เซตลัดฮาว The Secret โอ้ย The Secret มันจะเป็นยังไง
พี่เคยไปปะ
ไม่เคยว่ะต้องลองดูโอเคลุยครับ บอกเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ นี่คือรายการใหม่ของผมเอง อยากรู้ว่าจะสนุกแค่ไหนไปรอดู
ตอนนี้อยู่ The Secret แล้วชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะโฟนครับ อ้าวผมฟิวครับก๊อฟครับตอนนี้อยู่ที่ The Secret แล้วเราสุ่มมาได้ร้านนี้เรามาดูกันว่าเขาเปิดเพลงอะไรบ้าง คือบอกเลยว่าร้านนี้เปิดเพลงเดือดมาก
ใส่แว่นดำชูมือมองนะ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กับ MC แมกก้ากับดีเจเดี่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ The Secret
ชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเดี๋ยวแล้วผมชอบขึ้นลิฟต์10 20 30 40 10 20 30 40ช่วยคนจนผมช่วยคนรวยมึงช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
10 20 30 40ผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวย
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ เฮ้พ่อมึงเนี่ย
พี่แมกก้านะครับมาเป็นดีเจเป็น MC ที่ร้านนี้ทุกวันไหนพี่ทุกวันไหน
ทุกวันศุกร์อะ
เอาทุกวันศุกร์
ครับ
แต่ผมบอกเลยว่าร้านนี้เฟี้ยวจริงผมทำรายการอยู่สุ่มมาเที่ยวร้านเหล้าแล้วมาสุ่มได้ร้านนี้ บอกเลยว่าเข้มงวดครับปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยไหมพี่มาเที่ยวร้านนี้
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะครับโอเคครับสบายใจได้ครับตรวจเข้มมากพี่เคยเจอลูกค้าอายุเยอะที่สุดที่มาเที่ยวร้านนี้อายุเท่าไหร่ครับ
35นะครับ
35ร้านนี้มีแต่วัยรุ่นจริงๆครับ confirm ข้างในนี่ผมบอกเลยว่าอลังการสุดๆบอกเลยของดี The Secret ครับ ชื่ออะไรบ้างครับผม
ชื่อหยีค่ะ
ลูกหยีครับมาบ่อยไหมครับที่ร้านนี้
ก็บ่อยอยู่ค่ะพี่
มาบ่อยใช่ไหมครับอาทิตย์ละกี่ครั้งครับ
หนึ่งหนึ่งสองครั้งค่ะ
มาวันไหนบ้างหลักๆเข้ามาประจำ
มาพฤหัสศุกร์
โอ้ยถ้าแบบว่าคนมาพฤหัสนี้มีสิทธิ์ได้เจอลูกหยี
ใช่
ลูกหยีชอบฟังเพลงอะไรที่สุดของร้านนี้ครับที่บอกร้านเปิด
ชอบสุดจะไขว่คว้า
สุดจะไขว่คว้าอุ้ยสาย TikTok เล่น TikTok ไหมครับ
เล่นค่ะ
แจกวาร์ป TikTok IG ได้ไหมครับ
หยีที่ไม่ใช่ยาหยีอะค่ะ เป็นภาษาไทยเลยค่ะ หยีที่ไม่ใช่ยาหยี CHIINYEE ค่ะ
ครับโสดไหมครับ
โสด
โสดนะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดมากครับใครอยากมาเที่ยวนี่ทีเด็ดเลยร้านนี้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อดีมครับ
ดีมนี่มาเที่ยวทุกวันไหมครับมาบ่อยไหม
ปกติมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เอามาเสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่มานี่เจอดีมไหม
ศุกร์เสาร์อะศุกร์เสาร์มาเจอ
เจอนะ
แม่ก็เสาร์อะปกติมา
ได้ข่าวว่าดีมเป็นดาว TikTok ด้วยถูกไหมครับเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ก็ได้
มีคนบอกมาชอบฟังเพลงอะไรที่สุดในร้านครับ
เอาแบบว่าบูมบูมเลยก็น่าจะเป็น Bad Girl Like You
ถ้าเพลงมานี่เต้นได้เลย
ใช่
แล้วBaby Three Baby Three รู้จักไหม
มันเพิ่งมาก็เข้าใจอยู่
แล้วเต้นได้ไหม
เต้นได้
เต้นขอนิดนึงคิดทางนี้หนึ่งทางนี้หนึ่ง เป็นไง โอ้โห สุดยอดครับเฮ้ยขอบคุณมากเป็นไงเป็นไงเป็นไงแจกพับ IG กับ TikTok หน่อยได้ไหม
IG นะคะ DKSINTAA ค่ะ TikTok กินกะปิ
กินกะปินะครับไปตามน้องกันได้นะครับถ้าอยากเจอน้องก็วันเสาร์เฮ้ยแต่ไม่รู้น้องมาหรือเปล่าขอบคุณนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อมิวค่ะ
มิวโอ้โห
โดนใจฉันเลย ไม่มีมาก
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านต่อออกมาให้ชมสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บเดียวเราเข้าไปดูความสนุกข้างในเลยตอนนี้กำลังเดือดเลยเพราะเวลานี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว โอ้ เฟี้ยวมาก ว้าว บอกเลยว่าร้านนี้คนหน้าตาดีเยอะมาก
มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ อยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า
เราได้ข้างบ้านเรา
ได้กันเลยโอ้
มาบ่อยไหมมาบ่อยไหมมาบ่อยไหม
ได้ครับมาครั้งแรกเลยค่ะ
นี่ครับมีเพลงประจำ เพลงนี้หรือเปล่าเพลงนี้หรือเปล่าที่ชอบใช่เพลงนี้ไหมที่ชอบ
สุดจะไขว่คว้าค่ะ
เฮ้ย โอ้โห เสียจริง เดี๋ยวเมา บอกแล้วเบียดจำนั่ง นะครับนี่คือเฮ้ยหมดแล้วเหรอ สนุกมากสนุกมาก โอ้โห เอ้าเราเจอกันอีกแล้ว
แก้วอยากครับ
เราหมดไปแล้ว
ไม่เอาโกงอ่ะ
เราหมดไปแล้วเราหมดไปแล้วเดี๋ยวเอาแก้วไปชนด้วย ขอไปเข้าน้ำก่อนโอเค ได้ ครับเราไปเข้าห้องน้ำไปดูห้องน้ำหน่อยดีกว่าใครวะเนี่ยเอาขวาโอเค เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันบอกเลยว่า ห้องน้ำเขาสะอาดนะครับ ห้องน้ำดีครับห้องน้ำดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ห้องน้ำผู้ชายนะครับ ดู โถฉี่ดี ห้องน้ำดี ครับ
โถฉี่ดีห้องน้ำดี
ห้องน้ำดี
ดูจู่ก๊อฟเลยเฮ้ย มันก็ไม่อะไรกูเลย เดี๋ยวผมขอห้องน้ำก่อนห้องน้ำดีครับร้านดีเพลงดีห้องน้ำดีโอ้โหโคตรมัน หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ได้เปล่า
หมดแล้ว
โอเคหมด พวกหนูติดตามยูทูบพี่ทุกคนเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
สปอร์ตได้
จริงไหมเนี่ยตาเฮ้ย บอกเลยครับนักร้องให้กีตาร์ด้วยนะครับ เขาให้กีตาร์ผมโอเคเฮ้ยกลับบ้าน โอ้โห entertain สุดยอดสุดยอดยอดสุดยอดมันมากวันนี้ มันไหมครับร้านนี้มันไหม
มันแล้วพี่มันไหมเห็นพี่ตั้งแต่โต๊ะข้างหลังตั้งแต่วงแรกแล้ว
โอ้โหเต้นกระจุยเลย มาบ่อยไหมมาบ่อยไหม
ยอด
แล้วพี่มาบ่อยไหมหนูไม่เคยเจอพี่เลย
ครั้งที่สอง
วะเดี๋ยวจัดให้
มาทางกลางเลย
หนูมาแต่ร้านเอิร์ธ
แต่ก่อนมันชื่อเอิร์ธตอนนี้ Secret ชั้นสองชั้นสองอยู่แถวเกษตรร้านลับร้านลับ
จะสุขเบาๆแล้วคอยดูจะสุขเคยทงให้คุณตาโอ้ที่รักษาผมยอมที่มันตายเธอได้ดีโดนมันเข้าแล้วที่เรายิ่งสุขก็เมายิ่งบ้า
โอ้โหเพลงในตำนานนะฮะ
ยอมรับว่าดีต่อใจ แม้ผู้เราว่า
มาเรามาชน เฮ้ยสุดยอดเก่งมาก
สุดยอด
แล้วเคยฟังเพลงนี้ไหม ไม่เคยเป็นสำหรับผมเคยฟังไหม
เก่งมากที่ร้องได้
ไม่ร้องไม่ได้ ถ้าเคยฟังเฉยๆเมาไหมเมาไหม
จริงเหรอ เมาใครมา The Secret ไม่เมากลับบ้านไป
โอเครู้เรื่อง
ถูกเมายัง
เมามาเที่ยวบ่อยไหมขอสัมภาษณ์
มารอบที่สองครับพี่
รอบสองปกติมาวันไหนบ้าง
ประมาณวันศุกร์เสาร์ครับผม
อ๋อศุกร์เสาร์
ผมติดตามพี่ใน TikTok แล้วก็ยูทูบอยู่อ่ะพี่ปอน
ขอบคุณครับ
พี่แบบว่าทำให้ผมมามีแบบว่าแนวทางการเล่นดีเจอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เพราะว่าผมก็เรียนดีเจอยู่ตอนนี้ขอบคุณมากเลยครับ
เฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณที่ติดตาม TikTok พี่อย่าด่าพี่นะ
ได้ครับ
ห้ามด่าพี่นะสัญญา
ได้ครับ
สัญญาห้ามด่าพี่
สัญญาครับ
นี่ครับทุกคนคนที่นี่ friendly มากสนุกมากจริงสนุกสนุก friendly ทุกคนเลยมาบ่อยไหมมาบ่อยไหม
มาไม่บ่อยมานานที
เฮ้ยส่วนมากมาวันไหน
มาวันศุกร์นี่แหละ
อ๋อโอเคโอเค
เด็กเกษตรเก่าเด็กเกษตรเก่า
เฮ้ยตอนนี้จบแล้วแหมมาหาหญิงเลย โอ้ย โอ้ ร้านนี้เพลงดีมากทันกระแสครับโอ้ เอ้ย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 ขอแล้วหนึ่งนะขอหนึ่งนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห วันกันตอนสุดท้ายจริงทุกคนครับนี่เป็นเวลาจะตี 2คนยังเยอะแน่นอยู่เลยบอกเลยว่าร้านนี้เดือดจริงๆสนุกมากมากจริง มิวมาเที่ยวบ่อยไหม
นานๆที
จริงเหรอมาอาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาทิตย์ละครั้งอะ
อาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งมาวันไหนบ้าง
ศุกร์เสาร์ครับทำงาน
อ๋อทำงานแปลว่าไม่ได้เรียนแล้วแน่นอน
ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
มางานมีทุกรูปแบบนะฮะมีทั้งนักศึกษาแล้วก็คนที่ทำงานแล้วถูกไหมฮะปกติเนี่ยครับเวลามาฟังเพลงร้านเนี้ยชอบเพลงอะไรที่สุด
มันแล้วแต่ช่วงอ่ะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็อกหักหน่อยเพลงเศร้าๆหน่อยว่าแบบจากกันโดยสมบูรณ์
จากกันโดยสมบูรณ์ taste ดี taste ดีโอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่
ใครอยากมาทุกวันนะมาวันไหนนะครับ
มาศุกร์เสาร์ครับ
ศุกร์เสาร์นะครับมาเจอน้องได้เผื่อแบบมาชนแก้ว friendly ไหมฮะ
แน่นอน
โสดปะ
โสดดี
ร้านนี้มีแต่คนโสดว่ะเฮ้ย
เอาเว้ย
แจก warp ได้ไหม
ได้ค่ะ miw.pk ค่ะ
ไปตามกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ชื่อแพร
เมาไหมอ่ะเมาเพราะอะไร
เมาเพราะเบียร์
กินไปเยอะไหม
ไม่เยอะ
หมดแล้วนะ
ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า
เยอะมากอันนี้คืออะไรเพื่อนเรา
เพื่อนหนู
สนิทปะ
สนิท
สนิทกันมากไหม
ไป3 รอบอ่ะเพราะว่าสนิทแค่ไหน
แค่ไหนโอเค
อันนี้แหละ
The Secret สุดปะ
สุด
อ่ะกูไม่ได้ตังค์นะแต่เขาบอกว่าสุดอ่ะกูบอกให้นะเดี๋ยวเฮ้ยมันไหมมันไหมมันไหมมันเราเมาเพราะอะไรอ่ะถาม
เมาเพราะเบียร์
ไปช็อตไหนเพื่อนให้กินเหรอ
ไม่รู้
เพื่อน
ไม่ได้ ไม่รู้
เพื่อน
ไม่ได้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เฮ้ย เฮ้ยโดนเขาโทษนะครับพี่โทษนะครับคุยกับพี่แป๊บนึงได้ปะได้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อมิว
ชื่อมิวมิวเมาไหม
มาก
เมาเพราะอะไรใครแกล้งมิว
เบียร์
ไม่ใครแกล้งใครแกล้ง
ทำร้ายตัวเองบอกเขาไป
อกหักหรือเปล่าเลยทำร้ายตัวเอง
ถูก
เฮ้ยผู้ชายดีๆน้องอกหักนะครับผมแจก warp หน่อยแจก warp แจก warp แจก warp IG ดีเผื่อมีคน เพื่อน
underscore 2ตัวครับ MXMXIC underscore underscore
มึงกูจะอ้วกเฮีย
เฮ้ยโอเคโอเคพี่ไม่กลัวแล้วครับสวัสดีครับพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเราไม่เมาเฮ้ย
ไม่เมา
เมาไหม
เฮ้ยคนนี้100% คนนี้100%
สุดจะไขว่คว้า
คนนี้100% คนนี้100%
ตอนนี้กี่โมงครับ
เที่ยงคืนค่ะ
ตี 2
โอ้ยเดี๋ยวไม่เมาไม่เมา
เที่ยงคืน2 นาที
อ๋อบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปครับเขาเป็นไงบ้างเต็มอิ่มไหม
เต็มอิ่มสุดๆเลยพี่
สุดยอดนะร้านนี้
สุดยอดเลย
คือถ้าเหงาอะมาเที่ยวร้านนี้
ถูกต้อง
ใช่ไหมดีไหมดีไหม
โคตรดี
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะสุ่มไปร้านไหนอีกเจอกันครับผมบ๊ายบาย